ใครกำลังรอการติดต่อจากเราขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่รอการติดต่อจากเรากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีพลังงานประมาณไหนจะตรงกับคนที่คุณนึกไว้หรือเปล่านะคะ แล้วทำไมเขาถึงต้องรอการติดต่อจากเรานะคะ พลังงานของคนราศีตุลนะคะ Justice พลังงานของชาวราศีกรกฎนะคะ The Chariot พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ หกดาบเนาะ คุณทั้งสองคนอาจจะ อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ไกลกันเนาะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่มีมันค่อนข้าง ยุ่งยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็มีความหวังว่าสักวันมันจะดีขึ้น มันจะผ่านพ้นช่วงที่เป็นปัญหาอุปสรรคนี้ได้ อาจจะเดินทางมาพบเจอกันได้ อาจจะติดต่อกันได้ง่ายขึ้นหรือยังไงนะคะ Justice หรือว่าความสัมพันธ์ที่มีความพยายามของคุณสองคนมันมีความไม่เท่ากันหรือเปล่า คนนึงพยายามมากกว่าอีกคนนึงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าทำไมเขาถึงอยากให้คุณ ติดต่อไปหาหรือทำไมเขาถึงรอคอยการติดต่อจากคุณนะคะ สี่เหรียญ ควีนถือดาบ คิงถือถ้วย อัศวินถือไม้ The High Priestess เก้าไม้ ขออีกสักใบ หนึ่งดาบ ก่อนหน้านี้เขาน่าจะทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปหรือว่าไม่ถูกใจคุณหรือเปล่านะคะ มีความรู้สึกเหมือนเขาทำอะไรสักอย่างผิดไปแล้วก็ รอให้คุณอภัย รอให้คุณให้โอกาสหรือเปล่า ควีนถือดาบ คิงถือถ้วย แล้วก็ The High Priestess อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ คนที่มีความเด็ดขาดมั่นคง มีความแน่วแน่นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะส่งข้อความมาหาคุณแล้วก็ได้ แต่ว่าคุณยังไม่ตอบ คุณยังไม่หายโกรธ หรือว่าคุณยังไม่ให้อภัย เขาถึงรอคอยการติดต่อจากคุณ รอคอยข้อความจากคุณเนาะ นอกจากคุณจะดุแล้ว คุณยังเป็นคนที่คาดเดาอารมณ์ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คุณคิดอะไรนะคะ บุคลิกคุณยังเป็นคนนิ่งๆ คุณเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกนะคะ คาดเดาอารมณ์ของคุณไม่ได้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไง คุณให้อภัยแล้วหรือยังนะคะ เขาถึงได้แต่รอคอยการติดต่อจากคุณ ได้แต่รอคอยว่าเมื่อไหร่คุณจะส่งข้อความหานะคะ ไม่ว่าจะอีกนานแค่ไหนกว่าคุณจะให้อภัยนะคะ ยังไงเขาก็ยังรอนะคะ เก้าไม้เนาะ รอวันที่คุณจะให้อภัย รอวันที่จะได้เริ่มต้นใหม่ รอคอยวันที่คุณจะติดต่อไปหาเขานะคะ